สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานนะคะ กุ้งหมู แล้วก็ยอดมะพร้าวอ่อน จะมีมะเขือเทศ แล้วก็ถั่วลันเตานะคะ ผักนี้เราจะใส่ตัวไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ไป จะเริ่มจาก ผัดหมูกับกุ้งให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย ยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ เพราะว่ามันสุกยากเราก็ต้องใส่ก่อนเลยค่ะ ปรุง ชูรส น้ำมันหอย แล้วก็ซอส ตามด้วย รสดีหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักค่ะ ก็ผัดเคี่ยวให้สุกค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผักนี้ใครชอบแบบไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้สีสวย แล้วก็ใส่ สับปะรด ก็จะได้สีเหลืองเข้าไปหน่อย พอดีสับปะรดเราไม่มีนะคะ ก็เลยได้ใส่แค่นี้นะคะ จ้า ปล่อยให้เดือดให้สุก สีสันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ คือผัดเปรี้ยวหวาน หมูกุ้งใส่ปลาหมึก ใส่ปลาหมึกด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ จ้า